เหมือนไม่ชนต้นไม้เลยนะไม่ค่อยชนเลยนะตอนนี้
เออไม่พังเลย
ไม่เว้ยมันเป็นการเหินแบบว่าไม่กลัวใช่ปะ
เออล้อมันลงอย่างเดียวเนาะลุงเนาะ
ดูดิ
มุมอ่ะ
ดูดิ
เทคสองนะ
มันเป็นการเหินแบบไม่กลัวแล้วอ่ะ
หลังโรงพยาบาลไงตรงนั้นอ่ะ
ดูดิดูแม่งลงเลยดูดิกลับมาเลย บินไปแล้ว
รถมันพังแล้วนะ
ไม่รู้ว่าเขาบอกยังไม่พังอ่ะ
พังบ้าอะไร
คนมันอ่ะไอ้ไอ้ช็อตไอ้ช็อตกระโดดเข้า
ผมรอช่วยอยู่
ลงซ่อมอ่ะไอ้มันจริงช็อตนั้นอ่ะ
กูอยากดูภาพบนฮอว่ะไปดูย้อนหลังได้ปะ ใคร stream อยู่บนฮอ
ยังไงวะน่ะ
ใคร stream อยู่บนฮอกูอยากดูอ่ะใคร stream อยู่บนฮอได้เดี๋ยวอุ้มเสร็จไปดูย้อนหลังมันได้ปะวะ
เสาร์อาทิตย์มีปะ
ไม่มีครับ มี
รอรอดูเทคสองหรือเปล่า
โอเคเหรอโอเคเหรองั้นก็บอกโอเค stream อยู่ไหม
พี่บอกให้
หมดแผงอะช็อตนั้นอะลุงหมดแผงอะ หมดทั้งแผงอะ
เทคสองพี่มีเทคสองเขาบอกให้รอบัมได้ เอาครับพี่มาช่วยปะ
ไป
เอาโรงพยาบาลที่เดิม
เจ็บแขนว่ะเซิร์ฟขับได้ปะ ปวดแขน
ไม่เอาไม่เอาผมไม่เคยขับ
มันเก่งอ่ะ
บ้านหลัง
เออแต่เล่นเขามันจริงมันการทำงานเยอะเนาะ
ใช่
ไปแลนด์มาร์คอะ
เหนื่อยอ่ะ เขาอ่ะ
มันยังแรงอยู่เลยพี่
ไปแล้ว
ไปทางไหน
ไปทางไหนไปทางไหน
มาโดนชนมาโดนชน
กลางอุโมงค์กลางอุโมงค์
อะไรวะนะ อะไรวะเซิร์ฟ
อ๋อนี่ไงวิ่งไปชุบเลยไงไอ้ผมเห็นไอ้ดีจีมันทำบ่อย
ยังไงอ๋อ วิ่ง
แบบวิ่งไปชุบเลยอ่ะ
อ๋อไม่ให้ต่อนะ
ไม่ไม่แย่งไม่อะไรเลยอ่ะแบบลงรถปุ๊บไปวิ่งไปชุบเลยอ่ะจะโดนจะโดนคนชุบแล้วโดนคนอุ้มก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ไอ้แม่งมาชนแบบเต็ม
ชุบไปก่อน
ได้ชุบไปก่อน
แล้วศพมันจะรับไม่ได้
เลย
เริ่มเลยเทคสอง
มันบังกูจนไม่เห็นเฮียอะไรเนี่ย
ของเซิร์ฟเป็นไงบ้าง
อากาศเฮีย
พี่นี่หมายถึงว่าชุบในมือใช่ปะ
อุ้มเท่านั้นหรือว่าวางอยู่
ต้องวางกับพื้นถูกปะ
ใช่ หรือคนอุ้มเท่านั้นเป็นคนชุบ
โอ้โหถ้าลงช่องนี้แม่งไม่พังนี่คือแบบ
อย่างนี้ไม่ใช่
สุดนะ ผมบอกเลยโอเคสุด
ตำรวจตามหักหลบ เดี๋ยวตำรวจเห็นอยู่ไป
ถ้าเป็นรถซิ่งนี่พังทุกคันนะช็อตนี้อะ
เชื่อมันกิ้งมันกิ้งมันกิ้งแต่กูปล่อยไหล ไม่เป็นไรอ่ะ กิ้งแบบปล่อยเหลอะ
เห็นนะเมื่อกี้มันไม่เห็นนะไปเลย
รถอะไรครับเนี่ย ไอ้คุ้มจัดอะคุ้มเนี้ยคันเนี้ยคุ้มจัดอะ โอ้โห มึงขึ้นมาได้ไงวะ แล้วเมื่อกี้มันขึ้นไปข้างบนนี่โอ้โห
เหี้ยแดงเลย อุ้ยตกน้ำ
จะเอือแล้วจะเอือแล้ว เฮ้ย
ไปโดนอุ้มอยู่ปะ
มีบ้าง
เสาร์อาทิตย์ไม่มีพี่
ไม่มีปะ
ซิกมีไหม
เสาร์อาทิตย์ไม่มีเสาร์อาทิตย์ไม่
ติดก็ไม่มี
ต่อไปก็คือช่วยช่วย
เพื่อนอย่างเดียว
รวมกันอยู่มีไอ้เต๋ยมีเซิร์กอุ้มอยู่
แย่แก่แล้วลุง
ก็มาอู่ได้
แย่ละแย่ละ
แย่แล้ว
ต้องอุโมงค์ปะ
ไปแล้วน้ำมันไม่พอ
อู่ไว้อะใกล้ๆอู่ไว้เตรียมเทรดไอ้เต๋ยเต๋ยเขาเตรียมเข้ามาอู่เลย
ผมครึ่งถังครับพี่
ต้องอุโมงค์ก่อนลุง
ไม่เป็นไรวนมาเลย
โมงไหนวะ
เนี่ยขวามืออ่ะอุโมงค์รถไฟอ่ะ ต้องซ่อมในอุโมงค์อ่ะพอมันมาไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยแล้วพอมา
เชี่ยแม่งยิงเลยอ่ะ เชี่ยไก่ปิ้งแล้วเซิร์ฟไก่ปิ้งแล้ว
ไปแล้วลุงไปนี่ใคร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 
ไปว่ายน้ำ
เออเออมาดิเออไปไปเจอกันเจอ
ไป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 
เออไม่เออไม่เออยังอยู่
ไปเลยว่ายไปว่ายไปว่ายไปเดี๋ยวกูอุ้มไปแล้วให้
ไม่มีหน้ากาก
ไม่มึงว่ายมึงอย่าว่ายกลับไปดิชิบหายแล้วเซิร์ฟว่ายกลับไปโดน แล้วว่ายกลับไปทำไม เซิร์ฟอย่าว่ายกลับไปก็บอก
กูได้แต่ลุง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  ไอเซิร์ฟไอเซิร์ฟไอเซิร์ฟว่ายอยู่ไอคนอุ้มว่ายอยู่ ขอตำรวจหน่อยขอตำรวจหน่อย
ไม่เดี๋ยวปล่อยเขาให้เขาให้ปล่อยนะเขาไม่ให้อุ้มแบบนี้นะ
เออคนอุ้มว่ายน้ำอยู่คนอุ้มว่ายน้ำอยู่พี่ได้แค่คนร่วม
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟมันจะว่ายกลับไปทำเหี้ยอะไรกูให้มึงว่ายไปเลย
ขอตำรวจ ที่ก่อ เก็บยาเก่าด้วยครับ โอ้จับผิดคนแล้วลุง
ไม่เป็นไร
ลุงขวางอ่ะเมื่อกี้ลุงขวางผมอ่ะงั้นจะได้เซิร์กแล้วอ่ะ
ถ้ารถกูไม่พังนะไปต่อได้เลยอ่ะ
ลุงติดเล่นไงลุงลุงติดเล่นแหละเมื่อกี้ลุงไปกระลอกเลยกระลอกบินข้ามเข่าเลย เกินไปลุงจริงเมื่อกี้ ขอขอตำรวจที่ก่อเก็บยาเก่าหน่อยครับรถตำรวจผมมีผู้ต้องหา โหลโหลขอรถตำรวจหน่อยได้ยินป่ะเนี่ย
เซิร์ฟเออวะลากไปดิเซิร์ฟอุ้มไปดิ
ตรงที่เก็บยาเก่าอ่ะเก็บยาเก่าอ่ะ ขอได้ลุงมาได้ลุงมาเอาไปหน่อยร่วม
ไอ้เหี้ยเอ้ยรถแม่งพังง่ายเกินไอ้เหี้ยจังหวะตะกี้เนี่ยไม่ควรพังด้วยแม่งโคตรง่ายเลยหัวลงพื้นอะ เชื่อผมด้วยผมรอด เชื่อผมผมรอด
ลงมาหน่อยลงลงมาหน่อยลงมา
ลงไปป่ะพี่
ลงมาลงมาลงมา อ่าแล้วเบรก อ่าพาไปด้วย
เจ็ดชั่วโคตร
พาพาดูแลดีๆหน่อยนะพาดูแลดีๆหน่อยคนนี้
เจ็ดชั่วโคตรคนเนี้ยบอกแค่นี้แหละ
ยังไงผมก็รอด เฮ้ยไอเซิร์ฟเกมแถวน้ำอ่ะมาช่วยมาหน่อยดิแถวน้ำไอตรงเลเบลเลเบลเลเบลเก่าอ่ะน้ำไม่น้ำน้ำเชื่อมเชื่อมไปบ้านเสาร์อาทิตย์อ่ะ ได้ยินปะ ฮัลโหล
ได้ยินครับได้ยินพี่
เออมันมึงมาขอบน้ำอ่ะขอบน้ำอ่ะขอบน้ำเดี๋ยวก็เจอไอ้เซิร์ฟ น่าจะว่ายอยู่กลางน้ำอ่ะ
ไม่อยู่ไปหน่อย
ไอ้เซิร์ฟเกมยังอ่ะ ไอ้เซิร์ฟเกมยังอ่ะ
ยังไม่รู้เลย ยังไม่เห็นพูดอะไรเลยนะ
งอแท็กหลุดแล้วพี่
คนในอู่เราเยอะแล้วนะ
กูกูพลาดกูพลาดไปเคสหนึ่งกูติดเล่นเกินไปโทษที
เข้าโอนะครับน้ำมันไม่พอ
ทั้งสอนอไล่กูอ่ะกูบอกแค่นี้ทั้งสอนออ่ะ
กำลังกำลังขึ้นข้างบนพี่
สอนอในเมืองดิเรามาต้องสอนอในเมืองหรือเปล่าที่นี่มันไม่ work
นี่แหละนี่แหละ
ไม่กฎเขาบอกให้ไปสอนอในเมืองเท่านั้นถ้ามาที่นี่
ใครบอก
เอ้าไปดูกฎดิกฎตำรวจอ่ะ
ฮัลโหล
ข้อที่เท่าไหร่ไม่รู้
ทำทำสอนทำสอนอแถวนอทะเลทรายได้ไหมเคสอุ้ม อ๋อได้ใช่ไหมเคเคเค
เป็นพิเศษก็ไป
พี่ส่งมาคนเดียวใช่ไหม
พี่ทำเปล่าพี่ทำเปล่า
เดี๋ยวดู
มึงทำเลยมึงทำเลยทำให้เป็น
ไม่ พี่มาคนเดียวใช่ไหมนั่งคน
กูใส่เกราะไว้ก่อนเผื่อเล่นลิ้นแทงกู
ไม่ใช่แกวะ ไอ้เหี้ยประตูนี้ล็อกไว้ด้วย
ขออนุญาตค้นตัวนะครับ
เหี้ยถุงศพไอ้สัตว์
ปลดมือเขาด้วยนะปลดมือเขาไม่ชอบให้ล็อกมือ
ได้ครับ
เขาอึดอัดเขาอึดอัด
จับเลยครับ เดี๋ยวเลยครับ
ขออนุญาตค้นตัวนะครับผมมีถุงศพนะครับ ถุงศพหนึ่งถุงแล้วก็โทรศัพท์สองเครื่องครับ
เหลือสองนาทีเองมันทำอะไรไม่ได้อ่ะมันเหลือมันก็เหลือสองนาทีแต่ว่ามันโดนจับไปแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้
ขออนุญาตใส่บินครับ
มันผ่านไปแล้วฮะ ไม่ว่าจะเหลือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง อ่ะจริงๆถ้ามันรอดมันก็รอดไปแล้วไง
แล้วก็จำคุกขออนุญาตเจลนะครับผม
ดูดิดูดิเขาไอ้นี่ผมอะตำรวจดูดิเขาส่องใส่ผมอะ
ผู้ต้องหาร้ายแรงครับ
เอาอาวุธเอาอาวุธ
เจอเลยเจอเลยเลยส่งมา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 เลย
รีบส่งมาเลยส่งมาเลยส่งมาเลย
ส่งมาเลยส่งมาเลย
ถือว่าไวถือว่าไว
เนี่ยผู้ต้องหาดื้อกันอย่างเงี้ยแหละครับ
โอ้ยผมลากทั้งสอนอแล้วไอ้เหี้ยสุดแล้ว ตะกี้ถ้ารถไม่พังไปต่อได้ไง ไอ้เหี้ยเขาโคเคนไม่น่าไปแล้วทางนั้นอะ สาเหินลงไปสวยแล้ว เสือกไปขึ้นบนสูงอีกแล้วมันห้อยลงมามัน เครื่องมันโดนนะ ตัวทีครับตัวทีครับ ใครเนี่ย
ซิกซิกครับซิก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 
ซิกจริงจริงป่ะขอดูบัตรดิ
มันมันกดอะไรไม่ได้เลยครับลุงมันโดนล็อกมือครับ
อ๋อเหรอ ตัวทีครับคนที่ผิดหวังครับตัวทีครับตัวทีจริงๆครับ ขออุ้มไม่ได้ตัวทีครับ เด็กกบผมเด็กก๊อตอยู่แล้วฮะ เมื่อกี้นี่มันคือคนไม่ได้ไม่มันไม่ได้คือรถฮะ รถมันดีฮะแต่คนอุ้มแม่ง พลาด เดี๋ยวนึงดูไอเคก่อนนะดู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  ชื่อว่าอะไรไอเคอะ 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 เข้าใจละ ไหนดูดิ
ไม่เขาลงมาอยู่ตรงสันเขาอยู่ตรงจะลงน้ำแล้วจะลงน้ำแล้ว
โอเคตำรวจแบ่งสองฝั่งเลย
ลงน้ำแล้ววุ่มมาแล้ว
ผมโชว์ให้ละ
คนไม่อยู่ว่าไม่อยู่เดี๋ยวไปอยู่ให้
ไม่เห็นไม่เห็นมึงอย่าทำ
ไอ้เหี้ยแม่งล็อกโคตรเหี้ยไอ้สัตว์ตรงเนี้ย
แท็กอยู่แท็กอยู่
เดิมไม่ต้องย้ายนะ
อยู่ทางหลังบ้านอินเวดหลังบ้านอินเวดละไม่กลับมาไม่กลับมาไม่กลับมาแล้วก็ไปเลย เขาเขาเขาเหมือนรู้อะเขาเหมือนรู้ว่าแดกดับแล้ว ขึ้นเขาไปบ้านสกอตมั้ย บ้านสกอตเก่า ไปทางบ้านซาเวด เหินข้ามมา จะถึงหลังบ้านซาเวดละ
สรุปใครเนี่ยผมโฉบให้แล้วพี่เห็นปะ
ลุง กางเกงเป็นลุง
แต่เซอร์อุ้มนั่งข้างนะ
นั่งข้าง
เฮียรถแบบไม่มีความอ่ะ
มันไม่มีวันค่ำเลย
ถึงเขาโน้นแล้วเหรอพี่
ใช่เขาดูแล้วเขาไปเขาไหนแล้วไม่รู้เนี่ย โพกระหล่ำแล้วถึงโพกระหล่ำแล้ว อยู่ใต้ฮอเลยอ่ะรู้อย่างเดียวคือฮอไม่หลุดอ่ะ
จะหลุดฮอยังไง
เขาไม่หลุดฮอแล้วอุ้ยเขาพลิกคว่ำได้ด้วยเหรอเนี่ยรถคันเนี้ย
แปลกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเจอดีจีดีจีเจอดีจีเจอ
ย้อนกลับไปสามแยกกินนะ
เอาว่าว่ามีญาติมาตามมามีญาติ
ไล่งุ่นไล่งุ่น
ไล่งุ่นแล้วถึงไล่งุ่นแล้วเหินตัดซ้ายขึ้นไปนู่นเลยไล่งุ่นเลย เขาหนีญาติอยู่ญาติไล่ล่าไล่ล่าแล้ว
มีเคสตรงอพาร์ตเมนต์เหลืองนะเคสอุ้ม
โอ้รถตรวจไล่วะตอนนี้
เฮียแท็กยังไล่ไม่รอด
มันถ่ายหนังอะ
แค่แท็กกูยังตามไม่ทันแล้วอะไรจะทันวะเนี่ย ขึ้นยอดเขาดีจีนะ ยอดเขาดีจีตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะไปไหนต่อ
เคเคที่ไล่มาจากตลาดบาคาร่านี่รถอะไรครับผม
แท่นดำครับ
โอเคเขาได้ยินเสียงไซเรนแล้วเขาเหินข้ามไปเลย บ้านดีจีเก่าหันหน้าไปทางบ้านดีจีเก่า
พลิกพลิกพลิก
เฮ้ยไม่มีมันพลิกไม่มีมันพลิก
เฮียรถเป็นตุ๊กตาลมลุกไอ้สัส
อาวันเจอแล้วอาวันเจออาวันเจอตอนนี้ เหินมาสามแยกบ้านดีจีครับ ลงต่อเลยนะไม่มีไปเลี้ยวเลยลงอย่างเดียวเลย มุดอุโมงค์ว่ะแล้ว
ริมเลริมเล
ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นขวาละขึ้นขวาละเปลี่ยนใจดีกว่า
ไปทางไหนพี่ไปทางไหน
ตาไปทางบ้านซิกซิกบ้านซิกซิก
โอเคโอเค
กลับไปข้ามน้ำเนี่ย
ตอนนี้ตอนนี้
กลับไปข้ามน้ำแม่งรู้เยอะสัตว์อะไอ้เหี้ยแม่ง
ตรงกลางแล้วว่ะคันนี้
กลับบ้านเกิด
กลับไปข้าม
ดูทรงละใช่เลย ว่าละ
ตำรวจดักฝั่งนู้นนะ
เขาเขาอยู่ฝั่งเขาจะข้ามไป เลี้ยงวัวเลี้ยงวัว เขาจะ เขาจะเป็นเรือเจ็ตสกีแล้ว
โอเคผมดักฝั่งนี้นะพี่เค
อ่า เขามาฝั่งเลี้ยงวัวละตอนนี้ฮอเขาค้างละ
เชี่ยไม่มีความเลยดูดิจะความ
ไม่กูค้างไปแล้วไอ้เฮียคน report ค้างไปแล้ว report ต่อด้วย โอเคหายค้างแล้วตอนนี้อยู่ เข้าค่ายเข้าค่ายเหินเข้าค่ายได้ไงวะเนี่ย โอเคกูยังอยู่ตอนนี้อยู่ในค่ายทหารนะ เอ่อออกทางข้าง หน้าออกข้างหน้าออกข้างหน้าตรงอุโมงค์
บ้านซิกซิก
ออกข้างหน้าไม่เปลี่ยนใจละเปลี่ยนใจละเอ้ยทำไมเขารู้ดีจังวะออกข้างหลังออกข้างหลังดีกว่า เขาจะไปเหินสนามบินเขาจะไปเหินสนามบินออกเหินสนามบินออก เหินออกเหินออกเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบเหินปกติเขานี่เหินแล้วออกมาแล้วเรียบร้อย
ตำรวจทำการดีจัด
กูก็รออยู่ดิ
กูพูดไปแล้วว่าเหินหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเฉยหันมองอยู่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยมันมีเหินทาง เอาเขาข้ามกลับแล้วเขาข้ามกลับแล้ว
ไม่ต้องข้ามมากันแบ่ง
อ่ะไล่คางคกอยู่ ชนต้นไม้แล้วตาย
ชนบ้านชนบ้านชนบ้าน
ไม่ตาย แล้วชนต้นไม้ลำ
ไงวะเชี่ย
แล้วตายจริงบนต้นไม้ไม่ตาย
ไม่ตายโอ้พี่ไม่เกิน
โอเคโอเค
ถูกอ่ะดูดิ
รับเจอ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 อยู่เจอรับเก่งว่ะ ยอมรับเลย
ก็รู้ได้ไงว่าเป็นผมผมตายหา
เฮ้ยชนต้นไม้นิดนึงชนต้นไม้นิดนึงซุนซุนซุน ขึ้นบนหลังคาบ้านว่ะ แล้วเขาไปต่อเลยว่ะ เฮ้ยเขาติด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 
เขาติดป่ะเขาติดไหม
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดลงถนนได้เขาทำได้ไงวะเนี่ย
อะไรอะตรงเนี้ย
อ่ะไล่คางคกอยู่
ไปไหนพี่ไปไหนต่อ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเขาลงลงลงไปทางบ้านคนรวยลงลงถนนละ บ้าน เจ เค เก่าละ ลงลงถนน
ไม่ไหวอ่ะมันเจ็บมืออ่ะไอ้เหี้ย เจ็บมือจริงเว้ยไอ้ที่เล่นเข่าอะยอมยอมยอมเลยอะแม่งเจ็บมืออะ <coughs> เจ็บไอ้เนี่ย นิ้ว สองนิ้วอะนิ้วนิ้วชี้ไอ้นิ้วก้อยกับนิ้วนางอะ แล้วก็เจ็บข้อมือด้วยเว้ยข้อมือซ้ายอะ
อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง